สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่
ไป
YouTube Channel อีสานบ้านนาพาเลาะ ช่องสื่อกลางร่วมอนุรักษ์และพัฒนาควายไทยนะครับ ดำเนินรายการโดยบ่าวโทนคนโก้ครับผม เมื่อนี้บ่าวโทนจะพา FC นะครับพาพี่น้องเข้ามาเบิ่งพ่อพันธุ์ดาวรุ่งนะครับพี่น้องสายพัฒนา นะครับ จะพามาเบิ่งความใหญ่ความงามเพิ่นนะครับว่างามขนาดใดนะครับ รอบนี้บ่าวโทนก็มาเป็นรอบที่3นะครับพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวพามาพบกับ
ไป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 
พี่เง่านะครับพี่เง่าคนดูแลนะครับพอดีเมื่อนี้เสียเพิ่นติดธุระนะครับต่างจังหวัดนะครับก็เลยให้พี่เง่านะครับ
ไป
สัมภาษณ์แทนนะครับ โอเคครับผมจะตามมาชมครับ
ไป มาเร็วมาเร็ว
โอ้ใหญ่เง่าขนาดเลยนะครับแข้งขาเพิ่น นะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาพบกับพี่เง่า ครับผมพี่เง่าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมพี่เง่าแนะนำตัวพี่น้องเฮาเป็นทางการนะครับ
ครับ ผมย่าวครับ
ครับผม ที่ตั้งฟาร์มเฮาบอกพี่น้องเฮาอีกรอบนึงนะครับพี่เง่าครับ
บ้านศรีวิซ่าครับ
ครับผม
39 หมู่ 1 ตำบลหัวยางครับอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครครับ
ครับผมเบอร์โทรฟาร์มเฮานะครับนี่บ่
080 ครับเบอร์เฮียครับ
เบอร์เฮียนะครับ080ครับ
199 ครับ
199ครับ
5991 ครับ
5991นะครับ เสียเลิศนะครับเสียเลิศสกลฟาร์มนะครับพี่น้องนะครับเมื่อนี้ ขออนุญาตเสียเรียบร้อยแล้วนะครับพอดีเสียเพิ่นติดธุระต่างจังหวัดนะครับก็เลยให้พี่ยาวนะครับ พามาชมพ่อพันธุ์ดาวรุ่งนะครับพี่น้องสายพัฒนา นะครับแข้งขาเป็นตะสะอ่อนแห้งนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจะพามาสอบถามเพิ่นว่า เพื่อ FC มายังบ่รู้ชื่อเพิ่นเนาะพี่ยาวครับแนะนำพี่น้องกันนะว่าเพิ่นชื่อหยังครับ
ตัวนี้นครหลวงครับลูก
เจ้า นครหลวง
ครับ ลูกเก้าเจริญครับ
ลูกเก้าเจริญนะครับ ลูกเก้าเจริญแม่ก็ เป็นแม่เพ
แม่เพชรเชียงคำ
ชรเชียงคำนะครับ
ครับ
เดี๋ยวบ่าวโทนจะซูมกล่องมา เบิ่งแม่เพิ่นแป๊บหนึงนะครับพี่น้องครับอันนี้แม่เพิ่นกำลังนอนนะครับพี่น้อง แม่เพชรเชียงคำนะครับ ก่อนจะมาชมเจ้า นครหลวงนะครับพี่เยา สอบถามแม่เพิ่นแม่เพชรเชียงคำนี่เพิ่นได้ลูกจักลูกแล้วครับตอนนี้ครับ
ลูกสามครับ
ลูกสามเนาะตัวแรก
ลูกสี่ในท้องครับ
แล้วครับตัวแรก
ตัวแรกไอ้นางพญา ตัวเมียครับ
นางพญาที่ว่าอยู่กับเสียบินบอลบือ
ครับ
นะครับอยู่
ตัวซองกับตัวนี้ครับ
ตัวสองนี่ก็จะเป็นเจ้านครหลวงนะครับพี่น้องนะครับตัวสองนะครับ ตัวสามก็จะเป็น
นคร
นครไทย
ครับ
นะครับตัวซี่นี่ทับตัวใดไปครับพี่ยาวครับ
ตัว ทับเก้าเจริญครับ
เก้าเจริญนะครับตอนนี้จักเดือนแล้วครับทองเพิ่น
ตัวนี้4 เดือนครับ
4 เดือนนะครับเดี๋ยวรอ ชมรอลุ้นผลงานเพิ่นนะครับพี่น้องครับ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวพี่น้องจะพามาชมความใหญ่ความงามเพิ่นนะครับ ตอนนี้อายุเพิ่นรับไปแล้วครับพี่ยาวครับ
ตัวนี้สิ้นเดือนนี่24 เดือนเต็มครับ
24 เดือนเต็มนะครับก็ว่าง่ายคือสิ้นเดือนนี้2 ปี
ครับ
นะครับ2 ปีนะครับพี่น้องครับ ความสูงเพิ่นนะครับพี่ยาวในวัดบ่ครับ
ความสูง
ครับผม
น่าจะ55 56เนี่ยแหละครับ
ประมาณ155 56บวกนะครับเนาะ
ครับ
โอ้ใหญ่งาม ขนาดเลยนะครับพี่น้อง จุดเด่นลักษณะเด่นก็คือ แข้งขา นะครับแข้งขามาดีมาเต็มขนาดเลย นะครับ เบิ่งกระโดดครับพี่น้อง
สวยอยู่
แข้งขามาดีมาเต็มนะครับฟังนี่กับสีทาย้อนแสงนิดจังน้อยนะครับพี่น้องเดี๋ยวว่าโทนจะไปถ่ายมุมข้างนอกนะครับ มาย้อนแสงจังน้อยฟังนี่ นะครับ จีบเล็บแข้งขานะครับงามนะครับพี่น้อง อัตลักษณ์เลยความงามควายไทยนะครับ ตามลมทัศนีเลยนะครับเดี๋ยวพี่เย่าจะพา เพิ่นจูงโชว์ให้พี่น้องให้ FC เขาเบิ่งนะครับพี่น้องครับ เพิ่นหาก็นอนเพิ่งลุกนะครับพี่น้องเพิ่งลุกอาจสิ ออกย่างมาไหนนะครับตอนนี้ครับ นี่แหละนะครับพี่น้องคือ ลักษณะเด่นจุดเด่นของเจ้านครหลวงนะครับก็คือ แข้งขา ง่ายคักนะครับ ว่าเป็นสร้างงานครับผมพี่น้องครับ ครับผม งามแห้งนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจะ ถ่ายให้พี่น้องให้ FC เฮาเบิ่งนะครับมุมกว้างๆนะครับ เบิ่งความใหญ่ความงามของเพิ่นนำกันเลยครับผม เบิ่งถ่ายเพิ่นนะครับ หนากว้างนะครับพี่น้อง เบิ่งลำหางต้นหางโอ้ใหญ่ขนาดเลย นะครับ หางเพิ่นก็ยาวนะครับพี่น้องครับ ใหญ่หางยาวนะครับ ปากก็ใหญ่นะครับ น้ำหนักเพิ่นประมาณเท่าไหร่ครับพี่ย่าครับตอนนี้ครับ
ผมกะบ่ได้
คร่าวๆกะบ่ได้ได้บ่ครับเนาะ
ครับ
แต่ว่าใหญ่งามแห้งหลายนะครับ อีกจุดหนึ่งครับลักษณะเด่นก็คือหน้าตาเพิ่นหล่อนะครับ วงเขาลำเขาเพิ่นใหญ่นะครับพี่ยาวเนาะ
ครับ
โอ้ใหญ่คักเลยนะครับพี่น้องเดี๋ยวบ่าวโทนจะพามาเบิ่งใกล้ๆนะครับ พุ่น นะครับกำมะหุ่มเลยครับผมครับ งามเลยนะครับ พอเพิ่นก็เก้าเจริญนะครับพี่น้องครับ แม่เพชรเชียงคำ เพชรเชียงคำเนี่ยก็เป็นสายเพชรอุดรนะครับพี่ยาวเนาะ
ครับ
สายเพชรอุดรนะครับ เพิกบักพร้าว นะครับใหญ่นะครับพี่น้องครับ ถุงเท้าขาวปองขาดำชัดเจนเลยนะครับ ขี่ได้นำบ่ครับพี่ยาวครับ
ขี่ขึ้นได้
ขี่ได้พร้อมแม่นบ่
ครับ
อีกข้อหนึงนะครับ ลักษณะเด่นของเพิ่นนะครับ ของเจ้านครหลวงก็ ขี่ได้พร้อมนะครับพี่น้องครับ ขี่ได้พร้อมนะครับ นี่แหละครับพี่น้องควายงามควายไทยเฮานะครับ ควายงามตามอุดมดัชนีนะครับ เพราะว่าตัวนี้ก็เป็นขวัญพร้อมนะพี่ยาวเนาะ ตัวนี้ขวัญเลยนะครับพี่น้องครับนี่ขวัญ
ครับ
ม่วนเรื่องถึงเลยนะครับ
มันจะตรงกันทั้งสองฝั่ง
ขวัญจะตรงกันทั้งสองฝั่งเลยนะครับฝั่งซ้ายฝั่งขวานะ
ครับ ครับ
โอ้ใหญ่งามขนาดเลย นะครับ รอนะครับพี่น้องครับรอขนาดเลยครับ นะครับพี่น้องนี่ก็เป็นฟาร์มของเสี่ยเลิศนะครับเลิศสกลฟาร์มนะครับพี่น้องอยู่ บ้านศรีวิชานะครับ ตำบลยังก่อนนะครับพี่เง่า
ตำบลห้วยยาง
ตำบลห้วยยางนะครับอำเภอเมือง
อำเภอ ครับ
จังหวัดสกลนครนะครับพี่น้องและพี่น้องผู้ใดสนใจนะครับอยากมาชมตัวจริงอยากมาเบิง
ครับ
พ่อพันธุ์ดาวรุ่งนะครับพี่น้อง พ่อพันธุ์ควายงามนะครับอีกตัวหนึ่งที่ ใหญ่และก็งามนะครับ อัตลักษณ์ชัดเจนเลยนะครับแข้งขาเพิ่นใหญ่ขนาดเลยนะครับ นี่พี่ย่าเพิ่นจะจูงโชว์แล้วนะครับ อันนี้ เดี๋ยวตอนนี้พี่ย่าจะพาไปหาน้องชายเพิ่นเนาะพี่ย่าเนาะ
ครับ
นะครับพอดีน้องเพิ่นก็ได้ อายุ ก็สิยังบ่ฮอดปีเนาะพี่ย่า
6 เดือนกว่าแล้วครับ
เท่าไหร่ก่อนนะครับ
6 เดือนกว่าครับ
6 เดือนกว่านะครับพี่น้องครับ6เดือนกว่านะครับเจ้านครไทย
ครับ
นะครับ น้องชายของเจ้านครหลวงเลยนะครับพี่น้อง เดี๋ยวจะพามาชมนะครับว่าลักษณะเด่นความงามเพิ่นสิคืออ้ายเพิ่นบ่นะครับ เดี๋ยวตามมาชมครับพี่น้องครับไปแล้วนะครับพี่น้องครับ
อันนี้อันนี้อันนี้
สมาชิกในฟาร์มนะครับหลายขนาดเลยนะครับพี่น้องเรียกว่าถ้าอยากสมาชิกในฟาร์มนี่จักโตนะครับพี่ยาวทั้งเบิดครับตอนนี้ครับ
ตัวน้อยนี่บ่ครับ
ครับผม
8 9ตัว 10 ตัวครับ
ตัวน้อยประมาณ 10ตัวตัวน้อย 10ตัวเรารวมทั้งเบิดในฟาร์มเฮานี่เท่าไหร่ครับยี่เท่าไหร่
ครับ 23 24
23 ตัวนะครับพี่น้องครับฟาร์มเสียเลิศสกลฟาร์มนะครับพี่น้องผู้ใดสนใจนะครับแล้วมาเยี่ยมชมพ่อพันธุ์ดาวรุ่งแล้วก็แม่พันธุ์นะครับแล้วก็ทายาทนะครับของพ่อพันธุ์ต่างๆนะครับก็แวะมาชมได้ครับผมเสียกับเพื่อนก็บอกว่ายินดีต้อนรับนะครับพี่ยาวก็ยินดีต้อนรับนะครับพี่น้องครับ
ครับ
เจ้านครหลวงนะครับพี่น้องขามาดีง่ายขนาดนี้นะครับ
ออกไปแล้ว
ไปเทนนี้เดี๋ยวพี่ยาวพาไปเบิ่งเจ้านครไทยนะครับไปเทนนี้ครับโอเคครับพี่น้องติดตามมาชมเลยครับนครไทยกับหูกันเชื่องกันบ่ครับ
เชื่องครับ
เมื่อกี้กับย่างมาหาผมอยู่ผมลูบหัวเด่นกับเพิ่นอยู่ครับแต่ว่าก็กินนมยังบ่ยานมนะครับ6 เดือนนะครับพี่น้อง
ลุก
โดยทั่วไปกับประมาณจักเดือนครับพี่ย่าประมาณ10 เดือน11 เดือนบ่ออกนมยานม
ครับ
ประมาณนี้เนาะ
ครับลุกลุกลุกมัน
แต่ว่าเพิ่นก็ให้ความใหญ่ความงามนะครับพี่น้องครับ
ลุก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 
นางเบิ่งนะครับพี่น้องครับ
ลุก
รอบที่แล้วบ่าวโทนมากกับท้ายอาจสิบ่ชัดปานใดนะครับรอบอันนี้ก็เป็นน้องชายของเจ้า
นครหลวง
นครหลวงนะครับชื่อเพิ่นชื่อ
นครไทยครับ
นครไทยนะครับเนาะตอนนี้อายุหลายปานใดครับ
6 เดือนกว่าครับ
6 เดือนกว่านะครับพี่น้องครับสูงหลายปานใดครับพี่ยาวครับ
สูงยังบ่เคยวัดครับ
บ่เคยวัดเนาะประมาณพี่ยาวสูงเท่าไหร่ครับพี่ยาว
ผม173
พี่ยาวสูง173แต่ว่าตอนนี้ถึงรักแร้ถึงขีดแต่แรกพี่ยาวเนาะประมาณนี้ครับผมประมาณนี้จะวัดเอานะครับพี่น้องแต่ว่าบ่โทษว่าก็สิบ่ต่ำประมาณ100 100อะไร 135ป่ะ135ป่ะนะครับ
103น่า จะถึงแล้วครับเนี่ย
ครับผมพี่ยาวครับพี่ยาวมักจังไดครับเจ้านครไทยเนี่ยบอกพี่น้องเฮาแหน่ว่าลักษณะเด่นเพิ่นเป็นจังไดครับ
มันก็งามมันก็เด่นของมันแล้ว
งามเด่นเนาะรอ
ครับ
วงเขานะครับหน้าผากใหญ่นะครับตาแต้มตาหน่อยเลยนะครับตาแต้มแก้มจ้ำพร้อมนะครับเบิ่งเอานะครับพี่น้องขีดแข้งขาก็ใหญ่ครับสำคัญนี่ก็เชื่องพร้อมครับผม นี่นะครับพี่น้องก็เป็นทายาทของ แล้วพ่อเพิ่นชื่อหยังก่อนครับพ่อเพิ่น
พ่ออยู่นี่เฮียเพิ่นตั้งแดนสยามครับแต่ไปอยู่กับ ฟาร์มสีดำมั้งครับเดี๋ยวนี้
อ๋อก่อนหน้านี้ พ่อเพิ่นตัวนี้นะ พ่อเจ้านครไทยเนี่ยชื่อเจ้าแดนสยาม
ครับ
นะครับพอดีมีการ
ง่าย
เรียกว่า แบ่งปัน
ครับ
ให้เสียนะครับเสียดำเนาะ เสียดำที่ว่าอยู่จากมุกดาหารบ่
อาจจะมุกดาหาร
ครับผม แบ่งปันให้เสียดำก็เพิ่นเปลี่ยนชื่อใหม่เนาะเป็นชื่อ
วันชนะ
เจ้าวันชนะนะครับพี่น้องเจ้าวันชนะอันนี้คือพ่อเพิ่นพ่อของเจ้านครไทยก็คือเจ้าวันชนะนะครับพี่น้องหรือว่าเจ้าแดนสยามนะครับ นี่นะครับพี่น้อง เบิ่งความใหญ่ความงามเพิ่นนะครับ สุดยอดเลยนะครับพี่น้องครับ แข้งขาความสูง อันนี้ขวัญคือ อายเพิ่นเลย
คือกันครับแต่อยากเพิ่มมาตรงนี้
นะครับ ขวัญตรงนี้นะครับ ขวัญตรงกลาง หลังแล้วก็ขวัญ ตกสวงพร้อมขวัญดีนะครับพี่น้องขวัญตกสวง กอกเงินกอกทอง นะครับ เดี๋ยวพี่เหย้า ให้เพิ่นย่างโชว์แล้วก็เบิ่งถ่ายเพิ่นพอดีเลยนะครับเพิ่นหันถ่ายมาพอดีนะครับพี่น้องจะเบิ่งถ่ายเพิ่นพอดีเลย นะครับ โอ้งามขนาดเลยนะครับถ่ายเต็มขนาดเลย นะครับลำหางต้นหาง ใหญ่นะครับพี่น้องครับ หูเชื่อง เรียกว่าเป็นพ่อพันธุ์ตัวหนึ่งที่ป่วนๆในคอกเขามาครับยางเลาะ
ครับ
<laughs> ตามคอกเลย <laughs> เขาทุกคอกเลยนะครับขอโทษมา
ไปได้เบิดครับ
เบิ่งเพิ่นช่วงที่ว่าต้นรายการนะครับรอเขารายการนะครับพี่น้อง นี่ครับ จันทนครไทยนะครับพี่น้อง
ไปได้ทุกคอก
หูหลายนะครับพี่น้องหูหลายโอ้ย เบิ่งนะครับเขางามขนาดเลย นะครับสองฝั่งเลยนะครับ แม่เพิ่นนี่เพชรเชียงคำนี่สูงระดับใดครับพี่เจ้า
152ครับ
152กันบ่
ครับ
แม่152นะครับ พ่อเพิ่นตอนมาอยู่อันน้ำเฮานี่จำได้บ่แดนสยามนะครับเพิ่นสูงเท่าใดฮะ
จำบ่ได้ครับ
จำได้บ่ โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวหลังจากที่ถ่ายทำ
ผมเลี้ยงผม ไม่ได้ค่อยวัดนะครับ
เจ้านครหลวงแล้วก็นครไทยนะครับเดี๋ยว มาโดนจากขออนุญาตพี่ยาวนะครับจะถ่าย ภาพนิ่งไปฝาก FC ฝากพี่น้อง ช่องบ่าวโทนนะครับช่องอีสานบ้านนาพาเลาะนะครับพี่น้อง นะครับ โอเคครับผม